เขาจะให้อภัยไหมไพ่บอกยังไม่ให้อภัย3 วันนี้ไม่โกหกนะดูก็รู้เนี่ยไพ่ไม่ให้อภัยนะอ๋อ ชื่ออะไรอ้อน นะ เอามาชื่ออะไร น้อยการเงินอาทิตย์หน้าผมดูแค่3 วันนี้ยังไม่ดีครับมีปัญหา1ค้าขายจะขายบ้านได้ไหมยังขายไม่ได้ครับพูดตรงๆมีแต่คุย ราคาคุยเบล3 วันนี้ สิ่งที่จะได้ไปทำงานต่างด้าวไหมไพ่บอกว่ายังไม่ได้ไปไหนเลยไพ่มันยังยืนอยู่ไม่ได้ขึ้นม้า นะ จะได้ไปทำงานต่างด้าวไหมเบลยังไม่ได้ไปสวัสดีครับ นะ ผมพูดตามหน้าไพ่อะนะ ออมจะมีเงิน กู้เงิน จากงานค่ะ เดี๋ยวดูให้ไพ่บอกอุปสรรคเยอะเหลือเกินครับเงิน ออมจะมีโชคภายใน3 วันนี้ไหมไพ่บอกให้ไปสวดมนต์ครับ